สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรหวยเด็ดๆสามตัวตรงเลขเข้ามาแล้วนะคะ สูตรนี้ สูตรนี้ก็จะแบ่งเป็นสามสูตรย่อยๆด้วยกันนะคะคำนวณแต่ละหลักนะคะ หรือว่าใครจะไขว้ก็ได้ค่ะ สูตรแรกนะคะก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักแสนบวกหน่วยบนและบวกเจ็ดคงที่ค่ะ สูตรที่สองนะคะก็จะเป็นหลักพันบวกหลักหมื่นบวกสิบบนบวกหลักร้อยสองครั้งนะคะบวกสามคงที่ค่ะ สูตรที่สามบวกหลักพันสามครั้งบวกหลักหมื่นบวกสิบบนบวกหลักร้อยและบวกเก้าคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ สูตรแรกนะคะก็จะได้เป็น เลขสอง บวกสี่ บวกศูนย์บวกสองบวกสามและบวกเจ็ดคงที่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะเท่ากับสิบแปดใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขแปดค่ะสูตรที่สองนะคะก็จะเป็นเลขสี่ บวกสี่บวกแปด บวกศูนย์บวกศูนย์ บวกสามคงที่นะคะ เท่ากับสิบเก้าใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะ สูตรที่สามนะคะก็จะเป็นเลขสี่บวกสี่บวกสี่ บวกสี่ บวกแปด บวกศูนย์บวกเก้าคงที่ค่ะ ก็จะเป็นสามสิบสามนะคะใช้แค่เลขหน่วยก็จะเป็นเลขสามค่ะเลขเด็ดชุดเดียวนะคะที่เราได้ก็คือ แปด เก้า สามนะคะก็ตรงกับที่ผลออกนะคะ ในงวดที่ผ่านมาเอาละค่ะเรามาคำนวณงวดที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตามสูตรกันเลยนะคะสูตรแรกก็จะได้เป็นแปดบวกเจ็ด บวกแปดบวกแปดนะคะ บวกสามบวกเจ็ดคงที่ค่ะ เท่ากับสี่สิบเอ็ดนะคะ ใช้เลขหน่วยก็จะเป็นเลขหนึ่งค่ะสูตรที่สองจะได้เป็นเจ็ดบวกสามบวกเก้าบวกแปดบวกแปดนะคะ บวกสามคงที่ค่ะ เท่ากับสามสิบแปดนะคะก็จะได้เป็นเลขแปดค่ะสูตรที่สามจะเป็นเลขเจ็ดบวกเลขเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามบวกเก้า บวกแปดบวกเก้าคงที่ค่ะ เท่ากับห้าสิบนะคะใช้แค่เลขหน่วยก็จะเป็นเลขศูนย์ค่ะ เลขเด็ดนะคะในงวดที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะที่เราได้นั่นก็คือหนึ่งแปดศูนย์ค่ะถ้าใครจะสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะก็จะได้เป็นแปดหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ เราก็รอผลวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้กันเลยนะคะ ว่าผลที่เราคำนวณมานั้นจะตรงหรือเปล่าค่ะ ถ้าคนชอบเลขไหนนะคะ ก็ลองเลือกซื้อกันดูนะคะ เลขที่เราให้อาจจะเข้าเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ กับช่องงวดนี้รวย